ไปแล้วเห็นประโยชน์ของคนที่ได้ใช้ประโยชน์กันต่อเพื่อสัตว์อย่างเราใจของเรานั้นเกิดความ
สวัสดี ทำไข่ดาว
ความสุขที่เกิดขึ้นจากการ
แต่แบบ ในน้ำนะคะไม่ได้ใช้น้ำมัน
เรียกว่าธรรมจาริ
ใช้น้ำ
แปลว่าบุคคลผู้กระ
วันนี้มี
ทำสุขนั้นเสจิตใจเป็นสุข
ทั้งน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาปลาปลาย่าง
ใจเป็นสุขปราศจาก
แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
ความร้อนทุกข์
ผสมกัน
เป็นสุขเวลาใดเราทำความดีขนาดใดใจของเราก็มีความสุขในขณะ
ไปเจอสะเดา ได้สะเดามาค่ะ
เรารักษาศีล
แล้วผักกาดนึ่ง
ศีลมันก็อบรมหล่อหลอมจิตใจของเราทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสุข
ก็มี ปลาหมึกแห้ง
อย่างเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์
ทอด ทานข้าวกันยังคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
นกก็นกหนูก็
อันดับแรกเลยลุยผักก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
ว่าหมาเราเนี่ย
จิ้ม
สัตว์เยอะเลย นกเขานกเอี้ยงนกพิราบทั้งหมาทั้งแมวเต็มไปหมดอาตมาอย่างที่ได้เคยเล่าให้ญาติโยมฟังว่า
จิ้มน้ำพริกเผาก่อนดีกว่า อืม
อาตมาเป็นเคยนกพระกับปกติมันจะอยู่ไกลคนแต่ที่ว่าจะอยู่บ้านเราเนี่ยมันจะข้ามที่ราบบุรีนี่ก็คือไม่มีใครมาทำร้ายมันหมามันกินข้าวนกเวลาพระให้ข้าวหมาหมาก็ไล่นก
คือเราต้องกินทั้งก้านอย่างเงี้ย
นกบินไปหมา
อร่อย
ไม่ได้
มารูดเป็นเล็กๆๆไม่ชอบค่ะ
เราอยู่ด้วยกันแต่หมามันก็ไม่ทำร้ายสัตว์ยกเว้นแต่สัตว์
อื้อหือ
นี่คือเราเห็นว่ามันเป็นความสงบสัตว์เกิดมาใกล้ๆก็ไม่มีใครกินแต่มันไม่ได้กินเราก็มอง
อื้อหือ
โอ้เนี่ยถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเมตตามันเกิดขึ้นในใจของเราสัตว์มันก็รู้นะรู้ว่าเมตตา
อร่อยค่ะ นี่แม่ค้าเขาลวกมาให้แล้ว
โอ้โหความเป็นผู้มีเยื่อใยมีน้ำใจมีไมตรี
รู้สึก แช่น้ำเป็นนานไปนิด
มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่